ครับผมลืมไปครับมีอีกคลิปสำคัญนะครับพระเอกของเรา ก็คือแคปซูลที่ผมใส่เข้าไปนะครับ น้ำหนักเบาขึ้นเยอะนะครับแคปซูลสแตนเลสที่ผมใส่ท่อนไม้ไผ่เข้าไป เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ แคปซูลนี้เจาะรูหัวท้ายนะครับ
เปลี่ยนที่เทน้ำมันจากตรงนี้ครับอาจารย์
ขนาด 8 มิล
ไหลลาดไม้เลย ได้เลยครับ
โอ้โห ดูครับ มีขี้เถ้าอยู่หัวนิดนึงเห็นไหมครับ ขี้เถ้าคุมอยู่ใกล้ๆรูนิดนึง
240 ครับ
แต่ข้างในเนี่ยไม่มีขี้เถ้า ดึงออกมาแต่ถ่านก็แตกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองวัดความต้านทานดูนะครับ วัดความต้านทานดู
เป็นเพราะฟืนข้างบนหมดครับ
มาวัดความต้านทานดูครับว่า ลักษณะของถ่านแท่งที่เราใส่ไว้ใน ไอ้ท่อแคปซูลสแตนเลสนั้นเป็นยังไงนะครับ
ไปข้างล่าง
อันนี้ผมแตะยังไม่ได้กดนะครับก็คือ
ผมว่าไม่ตัดแต่พอดีแหละแต่ผมว่า
50 52ประมาณนี้นะครับ กดลงแรงไปแรงๆหน่อยนะครับ ถ้ากดในเนื้อเข้าไปก็อยู่ที่12ก็แสดงว่าระดับต่ำกว่า100โอห์ม แสดงว่าได้ถ่านที่ไม่ต่างจากนอกแคปซูลนะครับ แต่ข้อดี คือ ไม่เป็นขี้เถ้า สมมติฐานของเราเป็นจริงนะครับ คือไม่เป็นขี้เถ้าเป็นขี้เถ้านิดเดียวตอนที่อยู่ใกล้รูใกล้รูปากป่อง นะครับ ข้างในนี้ เป็นถ่าน เลยครับ เป็นถ่านแล้วนะครับอาจารย์ยักษ์ครับ <laughs> เป็นถ่านนะครับแล้วก็ไม่มีขี้เถ้าด้วย โอเคครับอันนี้คือการใส่ ท่อสแตนเลสเข้าไปช่วย protect ผิวนะครับไม่ให้มันเป็นขี้เถ้า โอเคอาจจะเป็น เดี๋ยวไปต่อยอดนะครับลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อแบบนี้เยอะๆวางเรียงๆกัน แล้วเผาไปเราจะได้ปริมาณถ่านมากขึ้นไหมเพื่อจัดการกับตัวขี้เถ้าลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ